เยอะก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม Premkung นะครับวันนี้จะมารีวิวคูนิงามินะครับผมซึ่ง กลับมาสักทีกับคูนิงามิซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเล่นจนเซียนแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมแล้วนะผมที่จะเป็นฮีโร่แห่งสนาม ซึ่งโฟเนี่ยใช้เป็น wild card ด้วยนะครับผมเป็นไง
มาบอกกูทำ
ครบอะมันเริ่มเลยดีกว่าฮีโร่แห่ง wild card นะคือฉันเองนั่นแหละมาเริ่มเกมมาผมยิงแล้วผมเข้าปะ ไอสัตว์ตับเข้า ไม่มีอะไรครับอ่อนให้ นี่กองหน้าออกยิงเข้าไปเป็นไงครับเป็นโอ้โหเฮ้ยกูฝึกมาจริงปะวะ เดี๋ยวใจเย็น นี่กูฝึกมาจริงวะนี่ เจอโฟ wild card ฉันขอลองใหม่เพื่อนเล็งดีๆใส่เข้าไปเข้าไหมเออเออเข้าสักที เอาจริงไปยิงธรรมดาก็ได้เนี่ย อยากลองยิงไกลสักรอบจัง เสร็จฉันละเรียบร้อยครับ เสียบโดนแบบนี้ ตายฉันแล้วล่ะ เรียบร้อยครับหลุดเดี่ยวหลุดเดี่ยวโรนัลโดเรียบครับผม แม่ไม่ให้กูเลยนี่ไงโดน body block เข้าไปครับผม skill นี้แม่งโคตรโกงเลย skill นี้แหละแม่งโกงเลยนี่เอี่ยงเข้าไปเรียบร้อย คือจะบอกนะครับผมว่าถ้ายิงอ่ะก็โกงแต่ถ้า body block โกงกว่ากูแดนตียูฉันนะนี่มึงมาครับมึงมาครับมึงเข้ามาเลยคราวนี้มึงเข้ามา เดี๋ยวกูเปิด โฟร์ wild card โชว์ด้วยนี่ไงเพิ่มความเร็วไปนิดนึง มันสุ่มอ่ะ น่าจะได้แจ็คพอตหมดนี่มาครับผม skill แรกฮึบปึ๊บดันดันอันนี้มันน่าจะไม่ยังไม่มีในอนิเมะป่ะวะ กูไม่รู้อะ เออเรียบร้อยเจ็ดสอง ประตูสุดท้ายคือฉันมันมีไหมในอนิเมะผมจำไม่ได้วะ บอกไปมั่วๆแล้วด่ากูอีก มาฉันมาแล้วเฮ้อเปิดโฟร์ wild card ได้ boost ความแข็งแกร่งครับผมทำให้ยิงแรงขึ้นทางนั้นก็กระโดดโจ๊กเกอร์ฮึบ ฉันน่ะ คือโจ๊กเกอร์แห่งสนาม กลายเป็นตัวร้ายโดยสมบูรณ์ <laughs> มึงจะสู้ฉันเหรอฮะไอ้พวกออนฮาร์ด ป้งเรียบร้อยเออ ส่งมาสิไอ้ง่าง โอ้โหแม่ง โดนไล่ตามหลังแบบสามสี่คนติดอะ จะไหวเนี่ยหรอวะเพื่อน เพื่อนมึงขอมึงมึงส่งมาก็ได้นะเอาจริงอะ เฮ้ยมึงยังจะหมดเวลาแล้วไงเหี้ย หมดแล้ว <laughs> แม่งเลี้ยงจนหมดเวลามึงกวนตีนจังวะนี่ไงกูใช้ปานเพลิงยัดแม่งเลย ขอบอลกับเล่นที่บ้านคนเดียวเล่นกับแม่รอเล่นเพื่อนรอเล่นโอ้โหรอเล่นผู้เล่นเฉยๆนะ เฮ้ย แม่งผ่านตัวกูไปเลย มึงมาดิ ยานี้กูไม่เคยพลาดอยู่แล้วล่ะ หลอกหลอกหลอกยิง เรียบร้อยโอ้โหกูรู้ว่าช็อตกันหลีกทางให้พี่เถอะน้อง บอกให้มึงหลีกทางไงอุ้ย ชิโด ระยะนี้ อุ้ย ฉันไม่ยอมนายหรอกชิโด มาดิน้อง กูก็ลอยเหมือนกันแบบกูก็ลอยไปซิเหมือนกันหรอวะ
Dough collector is not happy with blood.
ฮึบหลอกเออ บานเพอ ไอ้เหี้ยกูชนคนไม่มีบอลเลยสุดดีสุดเลย กูตัดได้เฉยมาเปิดตีแล้วใครจะหยุดกูอยู่ ว้า พลังแห่งความเบียว ความเบียวไหลอยู่ในเส้นเลือด และฉันจะเป็นฮีโร่แห่งวายการฮึบโจ๊กเกอร์ อักขีสลาตัน ฮะโอ้กูยิงไกลไปเหรอแม่งต่ำคานเยอะแย่แล้วเออปานเพลิงปานเพลิงแล้วไงปานเพลิงแล้วไงมามึงวิ่งมาหากูกดอันนี้ครับผมดันดันดันฮึบผลักออกไปแล้วก็ยิง เปียงเบียงประ โตโบ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้เวนโอ้โหชิโร่ แม่ง อย่าบอกนะโอ้โหเหี้ยแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆไหวหมอนี่ มึงมาแลกกันยิงกับกูเลยมาสลับกันยิงบ้างมา ปึ๊บ เรียบร้อยอ้าวปานเพลิงใส่แม่งเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย no หยุดอ้าอย่าวิ่งตามกูมานี่มันตากูเฮ้ยในเปรียงเรียบร้อย โอ้ยเหี้ยขากูหักอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเฮ้ย โอ้โหแลกกันยิงเหี้ยเดือดจัดโคตรเดือดเหี้ยเอ้ยไม่น่าเสียให้มันเลยแย่แล้วเออเหี้ยเกือบเออหักไอ้ เดี๋ยวของทาง ไอ้เหี้ยแม่เชี่ยแล้วเพื่อนโอ้ยชิโดเชี่ยมันได้อันตีด้วย เริ่มกันเลย จัดมาดิ เฮ้ยปานเพลิงเอาเอ้ยปะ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 ปานเพลิงบักไอ้เรียบร้อยโอเคโอเคยังได้อยู่เพื่อนยังได้อยู่เรายังรอดเรายังรอดต่อไปเรายังรอดต่อไปสับขาหลอก ฮึบฮึบโอ้ยโอ้หน้างี้ชิบหายแล้วมันส่งไปให้หมอนั่นแย่แล้วครับแย่แล้วครับ แย่แล้วครับมันเอาแล้วครับ ชิบหายแล้วมันจะบิ๊กแบงไร โคตรเท่ผมปรับใหม่เชี่ยอุ้ย อุ้ยตำตำคานในสัตว์ เกือบแล้วโอเคโอเค save save ยิง save save อยู่ไปวิ่งวิ่ง วิ่งสับหลอกเรียบร้อยหักหักหักแล้วไงหักแล้วไงวิ่ง วิ่ง ประตูโอ้โหประตูเป็นคนนี้แล้วประตูเป็นหวัดมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ไอเวนมันไม่แฟร์เลยอืมเฮ้ยเหี้ยตำคานไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว เฮ้ยอึบหักยิงเข้าโอ้ย เข้าในไข่ เหี้ยมันเอาอีกแล้วเพื่อน อย่าบอกนะโอ้โหเหี้ยมันเข้าอีกแล้วใครไปยอมมึงวะหลบไปซะนี่มันวันของกูที่เป็นฮีโร่เว้ยอ้าวมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเหรอหักหักไปสดมงเรียบร้อยเข้าโอ้โหโก เออเหนื่อย เฮ้ยยาหยุดเรียบร้อยเจอพันเพิงทายที่โกงสุดในเกมตอนนี้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ หักเรียบร้อยอุ้ยนี่มันจิตสัมผัสเปิดได้รับแจ็คพอตไหมไม่ได้แต่ยิงแรงขึ้นก็ยิงไปเลยแล้วกันเฮ้ย มันรับได้เหรอ เอาบอลกูคืนมานี่มันของกูมาด้วย เออยิง ยิงยิงดิเอายิงไม่ออกเออ เออเออโอ้ my god นี่มันสเต็ปไหนกันเนี่ย <laughs> แกนั้นได้แพ้ไปแล้วล่ะชิโร่คุงยิงเปรี้ยงเข้าไปเข้าไหมโอ้โหนึกว่าเอาปืนลูกซองยิงรู้ตัวตอนนี้มันก็สายไปแล้วไม่ทันหรอก ไอ้โอ้ยไม่เข้าไม่เข้านะเจ๊ไม่เข้านะเจ๊โอ้เดือดจริงเกมนี้
ฉันจะใช้ฟุตบอล ในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่
เป็นไงบ้างผมสำหรับคุนิงามิซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมขอโทษที่ลงคลิปช้าไปหน่อยแล้วกันนะผมก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย